สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่นะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเห็นกองสับปะรดกองโตนะคะ ก็นะคะได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีที่เอ็นดูเมตตานะคะ มอบอาหารให้กับครอบครัวน้องลิซ่านะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณพี่ทุเรียนนะคะ แล้วก็คุณพี่รจนาจากเกาหลีนะคะ ที่เมตตานะคะโอ้โหนะคะ สับปะรด1คันรถเลยนะคะ น้องช้างบ้านเรานะคะ ก็มีกันอยู่5เชือกนะคะ ก็นะกินได้อยู่ประมาณนะคะ2สัปดาห์ถึง3สัปดาห์เลยนะคะ สลับกับต้นหญ้านะคะ นี่ตอนนี้พ่อควานก็จะนะคะนำสับปะรดนะคะ ไปให้กับน้องๆนะคะ ตามจุดนะคะ อันนี้เราเลือกไว้ที่จุดเดียวนะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่แล้วก็น้องๆช้างช่วงนี้ของเราก็จะสลับ พื้นที่มัดอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ทุเรียนแล้วก็คุณพี่รจนามากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จดั่งใจมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองค่ะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปจ้า ก็จะใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะคะ กระจายให้กับน้องๆนะคะ ตามจุดเลยนะคะ เพราะสับปะรดก็จะเป็นอาหารเสริมที่กินวันละประมาณ 30% นะคะ 50% ก็จะเป็นหญ้าเนาะนะคะ
ครับเดี๋ยวเรา
และอีกที่เหลือถ้าว่ามีอ้อยก็จะสลับอ้อยไปอีกด้วยแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเนาะ
ครับผม
มีหญ้าเนเปียแล้วก็สับปะรดจากคุณพี่ที่เมตตานะคะอ่ะเต็มคันรถแล้ว เดี๋ยวเราไปจุดแรกกันนะคะ ลิซ่า ลิซ่า
โอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาเอาอาหารแล้ว อุ้ย มาแล้วจ้า
ไปหาแม่ควานแล้ว
อุ้ย อุ้ย ขอบคุณจ้า อุ้ย คิดถึงกันแล้ว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องลิซ่าเจ้าของช่องนะคะ น้องลิซ่าวัย6เดือนนะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่ของน้องลิซ่าชื่อแม่ใบหยกนะคะ อายุ 14 ปีนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ดีใจดีใจดูหมู หมูดีใจเอ๊ะจ๊ะจ๋เฮ้ย หมูอ้วน หมูอ้วนจ้า หมูอ้วนขอบพระคุณ คุณพี่ใจดี เมตตาอาหารให้กับแม่จ๋าของหนูแล้วก็พี่ๆในครอบครัว อุ้ยดีใจใหญ่เลยดู อุ้ยจะช่วยขับรถแล้ว
อะไรลูก
<laughs>
อย่าฉีก อย่าฉีก
อุ้ยดูเป็นห่วงลูกแล้วแม่หยกเป็นห่วงลูกแล้ว ไปเลยกลับไปหาแม่เลย ก็จะเอาให้กับแม่หยกแล้วก็จะกองไว้ตรงนี้เพื่อที่เอาไว้มาโยนให้ระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะเราจะให้ทานสลับกับหญ้านะคะ ไปเลยลิซ่า โอ้ยดีใจอะไรเกินเบอร์เนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะเป็นลิงแล้วเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูสิอยู่ดีๆก็กลายเป็นลิงปีนต้นไม้ไปซะงั้น อ่ะหนูชา หนูชาจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ช้า
นี่
เช้านี่ลูก ช้าโอ้ย
ขอบคุณแล้วขอบพระคุณจ้า
ลิซ่า ไหนไหนหมุนหน้าหมุนหน้านนนนนน
เนี่ย
นนผู้ใหญ่ใจดีอยู่ด้านนู้น
ลิซ่าขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆจ้าที่มอบอาหารให้กับครอบครัวช้างตกงานนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เยอะๆ ไปหาแม่หยกเลยให้แม่หยกกินต้นสับปะรดเร็วไปนู่นมาอยู่แล้วลิซ่าแล้ว มาเร็วพ่อจ๋ามาเร็วพาลิซ่ามาเร็ว แม่หยก ขอบคุณจ้า
ไม่ยกสวัสดีจ้านะลูกนะ
สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวยลูกนะ
ขอบคุณพี่ทุเรียนกับพี่รจนาแล้ว
ยกขาสวย เสี ยงดัง เสียงเขาสวย
นี่
จ้า ไปละอยากขี่สามล้อละ
มานะลิซ่ามานี่เด้อมากินต้นสับปะรดเร็ว อะไรอะไรอะลูก เฮ้ยอยากไปด้วยนะเนี่ย นี่นะคะ คุณแม่ก็ได้กินต้นสับปะรดเมื่อก่อนหน้านี้ก็เอามาให้แล้วเพราะพ่อควานยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย ไปแล้วนะลิซ่าเดี๋ยวไปเอาให้พี่ๆเขาด้วยนะลิซ่านะ บ๊ายบายจ้า มาแล้ว หนุ่มน้อยสวัสดีจ้า ผมชื่อน้องเหรียญทองนะคะน้องเหรียญทองอายุ5 ขวบนะคะและส่วนนี้คุณย่าพวงเพชรของน้องลิซ่านะคะคุณย่าพวงเพชรอายุ40 บวกบวกนะคะโอ้ยมายืนรอแล้วยืนรอต้นสับปะรดอร่อยอร่อยแล้วนี่แต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นนะคะน้องเหรียญทองของเรานี่นะคะเป็นลูกของคุณแม่พวงเพชรนะคะคุณแม่พวงเพชรก็มีศักดิ์เป็นย่านะคะเป็นศักดิ์เป็นย่าของน้องลิซ่า นี่โอ้ยโอ้ยชอบ เหรียญทองหนุ่มน้อย เอาทั้งรถเลยเหรอลูกแบ่งแม่กินด้วยแบ่งแม่กินด้วยเห็นไหมแม่ก็มาขอแล้วในปากยังติดต้นสับปะรดอยู่เลยขอใหม่อีกแล้ว ขอใหม่อีกแล้ว นี่ โอ้ยอร่อยเลยย่า คุณย่า อร่อยมากขอบคุณจ้าหน่อยคุณยาย
สวัสดีจ้าแล้วลูกแล้วขอบคุณค่ะเสียงหน่อยแล้วเสียง
เอ๋
เสียงหวานๆเสียงหวานๆ
คิมิโนโตะ
เสียง
เอ็นดู
เสียงลูกเสียง เสียง
เขียวอยู่
เสียงลูกเร็ว
อร่อยใช่ไหมลูก อร่อยมากๆเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีก
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ นี่ของหนูอยู่ตรงนู้นเหรียญทอง นี่ หนูอยู่ตรงนี้โอ้ยจะเหมาทั้งรถไม่ได้นี่ให้คุณแม่กินด้วยแล้วก็ น้องถุงเงินนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปหาน้องถุงเงินกันนะคะ น้องถุงเงินเป็นสาวน้อยนะคะสาวน้อยถุงเงินอายุ6 ปี จะเกิดไล่เลี่ยกันกับน้องเหรียญทองนะคะ เกิดไล่เลี่ยกันแต่ว่าถุงเงินเนี่ยจะเกิดก่อนก็เลยจะได้เป็นพี่ มาแล้วจ้า นี่หิวยังหิวยัง
เงิน มาถุงเงินไปหาแม่ควาน
เงินมาหาแม่ควานแล้ว อะไรลูก อาจารย์สวยแล้วจ้าขอบคุณจ้า
สวัสดีจ้าสวยๆลูกสวัสดีจ้าเร็ว
ขอบคุณจ้าลูก
สวัสดีจ้าสวยๆลูกจ้าหน่อยสวัสดีจ้า
อาจารย์จ้า ขอบคุณนะจ้าขอบคุณมากๆเลย
จ้าสวยบนสูงสวัสดีจ้า
เอ็นด
สวยู จ้าสวยเลย
<laughs> ทำหน้าละอ้อนด้วย
บนสูงบน
<laughs> มันหนาวใช่ไหมลูกอากาศดูเย็นๆหนูก็เลยเกรงตัวไปหมดเลย ว้านี่สับปะรดของน้องๆนะคะก็ แต่ละเชือกก็จะอยู่ไม่ตรงจุดเนาะนะคะก็
ครับ
บางครั้งก็ถุงเงินก็อยู่ตรงนู้นบ้างเอาไปผูกด้านนอกบ้างแต่ละเชือกก็จะกระจายกันอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้แบ่งสับปะรดไว้เป็นหลายๆกองนะคะครั้งนี้แบ่งไว้คือกองเดียวไปเลยแล้วค่อยเอารถนะคะกระจายให้กับน้องๆเราจะสะดวกกว่าเพราะว่าช่วงนี้เราจะสลับพื้นที่ให้กับน้องๆอยู่นะคะ <laughs> งาน ไหนทำไมหันก้นให้ล่ะลูกมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วโอ้นี่วันนี้บรรยากาศดีนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากๆนี่ มาแล้วมาแล้วขอบคุณจ้านะคะก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะร่ำรวยนะคะยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณมากๆที่เอ็นดูเมตตานะคะมอบอาหารให้กับน้องๆ5เชือกในครอบครัวน้องลิซ่านะคะวันนี้พ่อควานแม่ควานก็มาทำคลิปขอบพระคุณและก็แนะนำนะคะน้องๆช้างที่น่ารักในครอบครัวเราให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมได้รู้จักนะคะ <laughs> เด็กๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะถ้าเราเดินหนีถึงจะกินอาหาร ถ้าเราอยู่เนี่ยก็จะอ้อนแบบนี้เลย <laughs> จะเริ่มกินแล้ว กินลูกกิน อร่อย ก็ไม่ได้กินมาเกือบจะ2 เดือนแล้วนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่น้ำท่วมมาก็โอ้โหหาอาหารลำบากมากๆนะคะ ก็มีคุณแม่ลิลลี่ด้วยนะคะ ที่สำคัญที่นะคะ เป็น ท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มอบโอกาสให้ครอบครัวเราได้ทานอาหารนะคะ ได้มีต้นสับปะรดทานสลับกับอาหารอื่นๆเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือถ้าชอบครอบครัวของน้องลิซ่านะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปน่ารักน่ารักหรือแม้กระทั่งไลฟ์สดของน้องๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ